ค่ะสำหรับเชื้อ RSV นะคะ หรือว่าเชื้อ Respiratory Syncytial Virus นะคะ ตัวนี้เป็นไวรัสในทางเดินหายใจชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งจะโจมตีระบบทางเดินหายใจทั้งส่วนบนแล้วก็ส่วนล่าง โดยเฉพาะเด็กเล็กที่อายุแรกเกิดถึง 2 ปีค่ะ เด็กกลุ่มนี้เนี่ยมีภูมิคุ้มกันต่ำ ซึ่งถ้าติดเชื้อ RSV ก็อาจอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ ค่ะสำหรับเชื้อ RSV นะคะ แพร่กระจายผ่านทางสารคัดหลั่งของร่างกายค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้ำมูก ไอ เสมหะ แล้วก็น้ำลายค่ะ เชื้อเหล่านี้เนี่ยสามารถอยู่กระจายตามพื้นหรือว่าของเล่นเด็กได้หลายชั่วโมงเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มระบาดในฤดูฝนค่ะ โดยเฉพาะช่วงเดือนมิถุนายนถึงตุลาคมของทุกปีค่ะ ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่มีวัคซีนที่สามารถป้องกันการติดเชื้อ RSV ได้นะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีภูมิคุ้มกันสำเร็จที่ออกฤทธิ์ได้นาน ชื่อว่า Nirsevimab หรือว่าเป็นของบริษัทไบเฟอร์ตัสนะคะ ตัวนี้เนี่ยหลังจากฉีดเข้าไปแล้วเด็กก็จะมีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นทันทีค่ะ โดยตัวภูมิคุ้มกันนี้ก็จะอยู่ในร่างกายของเด็กได้ 5-6 เดือน ซึ่งก็จะครอบคลุมระยะระบาดของโรคได้พอดีเลยค่ะ ค่ะสำหรับภูมิคุ้มกันสำเร็จหรือ Nirsevimab นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะแนะนำในเด็กแรกเกิดถึงอายุ 2 ปีค่ะ โดยในฤดูกาลแรกเนี่ยแนะนำในเด็กที่สุขภาพแข็งแรงทุกคนหรือว่ามีโรคประจำตัวค่ะ โดยฉีดได้ตั้งแต่แรกเกิดถึง 1 ปีค่ะ ส่วนในฤดูระบาดที่2เนี่ยเด็กที่แข็งแรงก็สามารถฉีดได้ค่ะ แต่เราจะแนะนำเป็นพิเศษในเด็กที่มีโรคประจำตัวยกตัวอย่างเช่น โรคปอดเรื้อรัง โรคหัวใจ หรือว่าโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องค่ะ ปกติเชื้อ RSV เนี่ยก็คือถือว่าเป็นไวรัสตัวร้ายเลยนะคะ โดย 30% ของคนที่ติดเชื้อ RSV เนี่ยรุนแรงจนกระทั่งทำให้เกิดปอดติดเชื้อ หรือว่า Admit ICU ได้เลยค่ะ ซึ่งการได้รับภูมิคุ้มกันสำเร็จ Nirsevimab ตัวนี้เนี่ยก็จะลดอัตราความรุนแรงของการติดเชื้อ RSV ลดอัตราการเข้าโรงพยาบาลได้มากถึง 80% ค่ะ ก็จะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายให้คุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ค่ะสำหรับเด็กที่มีประวัติแพ้วัคซีน หรือว่าเจ็บป่วยไม่สบายในช่วงฉีดวัคซีนเนี่ยก็แนะนำให้เลื่อนไปก่อนจนกว่าจะสุขภาพแข็งแรงดีนะคะสำหรับภาวะแทรกซ้อนของวัคซีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการอักเสบระบมบริเวณที่ฉีดมีค่อนข้างน้อยค่ะ จากการวิจัยเนี่ยก็คือมีน้อยกว่า 1% นะคะ ส่วนอาการแพ้วัคซีนรุนแรงเนี่ยตอนนี้เรายังไม่พบรายงานค่ะ ค่ะอาการของทารกที่สังเกตได้ง่าย ๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ลูกหายใจเร็วขึ้น หายใจแรงขึ้น หรือว่าหายใจมีอกบุ๋มซี่โครงบาน หรือ RSV เนี่ยอาจจะทำให้ลูกมีอาการหยุดหายใจ เราอาจจะเห็นว่าลูกมีปากคล้ำมือเท้าเย็น อาการแบบนี้ก็ควรต้องรีบมาโรงพยาบาลนะคะ